สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆท็อปสุดมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda Civic FD เครื่องยนต์ 2,000 VTEC เกียร์ออโต้ปี 2007 ค่ะ คันนี้ได้แม็กลายสวยเลยนะคะ ภายในสีดำแนวสปอร์ตอีกแล้วค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction แอร์ระบบดิจิตอลค่ะ รถกว้างขวางนั่งสบายมาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ 269,000 บาทค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าค่ะ ระบบ central lock นะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถ 20,000 บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ 7,000 บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถยนต์เครื่องแรงขับดีขับมันนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ เครื่องยนต์ 2,000 นะคะ VTEC ค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ เป็นรถที่ขับดีมาก ๆ เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรปรึกษาได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากได้รถที่ขับดีขับมันเครื่องแรงแนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ Honda Civic FD เครื่องยนต์ 2,000 VTEC เกียร์ออโต้ปี 2007 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ